สวัสดีครับ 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 อันนี้เป็นแอร์น้ำส่งมาครับ เพื่อทำ tier maker ระหว่างรอนะ Dota2 EWC opinion ผมเลยนะ opinion แบบ opinion ผมจัดๆเลย ตรงนี้ เชื่อได้ก็เชื่อ ไม่เชื่อก็ไม่ต้องเชื่อนะครับ ตรงนี้ก็ถาม PS ก็นี่เลยครับ ยัด Liquid กับไอ้ Parivision ลงไปก่อน แล้วงั้นก็ Falcon Spirit แล้วก็ BB ครับ อยู่ A นะ อันนี้แบบง่ายสุดละ ก็จะเป็นมานี้นะ ซึ่งเปลี่ยนเป็นยันเด็กแล้ว แต่ไม่เป็นไรครับ อันนี้เก่าไม่มีปัญหาอยู่แล้ว เชี่ยวลงตามไม่เชี่ยวลงสวนแปลกๆนะ น่าจะคนละความหมายกันนะ โอเค นี่ผมจัดแบบไม่ลบหลู่ต้องสลับตำแหน่งประมาณนี้นี่ ผมจัดแบบไม่ลบหลู่ครับ จัดแบบตามจริงตามใจ ประมาณนี้เลยครับนี่ เสร็จแล้วเรียบร้อยครับ เย้เสร็จแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ นี่ครับ นี่เลย ถ้าถาม tier list ผม ไม่ต้องถามเหตุผลมาก Execration ยันเด็ก VP แล้วก็นาวีนะ นาวีจูเนียอาจจะแบบขยับขึ้นมาตรงนี้ได้หน่อย แต่สูงกว่าแน่นอนครับ สูงกว่าพวกนี้ครับ Talon สูงไปเหรอ เฮ้ย โอเคแล้วเนี่ย มันสูงกว่า Heroic สูงกว่า Shopify แล้วก็แบบไม่สูงกว่า Xtreme เนี่ย ผมให้โอเคแล้ว เดี๋ยวสลับ Liquid เลยอ่ะ บอกให้สูงไปอ่ะ ให้ Liquid สูงไปด้วยอ่ะ สลับตำแหน่งกับพารีสเลยนะ แม้จะเพิ่งแพ้ทัวร์ล่าสุดมาก็ตาม เนี่ย ได้ปะล่ะ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ Execration ยันเด็กแล้วก็ไวตัสโปนะ ผมให้ tier D ครับ น่าจะอ่อนที่สุดแล้ว tier มวยเหรอ ไม่น่าใช่ครับ ไม่ใช่ tier อวยแล้วไม่ใช่ tier มัวด้วยอ่ะ แบบนี้ครับ แล้วก็จะเป็นนาวีจูเนียร์ที่ขึ้นมาเป็นนาวีนะ แล้วก็ Shopify กับไอ Heroic นะที่อยู่พอๆกันตรงนี้ ก็จะเป็น Talon Xtreme Aurora แล้วก็ไกมินนะ ผมให้ tier B แบบพอกัน แบบมีทรงหลุดทรงรั่วบ้าง ก็จะมีเบ็ดบูมฟอลคอนทันด้าแล้วก็สปิริตนะ ที่ให้ tier A ครับ เพราะว่าเขามีช่วงหลุดเยอะเยอะหน่อยนะ ช่วงนี้ ช่วงแบบฟอร์ม drop ๆเลยไม่ให้ S ครับ ส่วนช่วงนี้นี่ก็ต้องแน่นอนครับ Parivision กับ Liquid นะ ที่ถ้าให้ผมพูดตามตรงก็คือ patch เอื้อนะ patch เอื้อ patch เอื้อส่วนหนึ่งแล้วก็ฟอร์มกำลังเข้มข้นแม้ว่าอิสเดียจะป่วยออดอดแอดแต่ แม้ว่าจะเป็นโทบีมา stand-in ก็ยังชนะพาริได้นะถือว่าช่วงนี้นี่ทั้งฟอร์ม player แล้วก็ patch วนกลับมาหาทีม Liquid นะ โดยเฉพาะเซเบอร์ไลท์นะไอแอคของเซเบอร์ไลท์เนี่ยวนกลับมาหา เพราะงั้นก็ตามนี้ครับ tier list EWC ของผมแบบไวๆ เหตุผลไม่ต้องเยอะ ผมให้แบบตาม opinion นะ คุณจะเชื่อไม่เชื่อก็เรื่องของคุณครับ โอเค โอเค cut cut